กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel ครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม AlienHunter กันนะครับของค่ายสเปซนะครับกับทุน 1,000 point นะครับผม วันนี้เราก็มา เล่นกันนะครับที่ห้อง Expert ละกันนะครับผมเราจะปรับกันที่ปืน 20 point นะครับ เดี๋ยวเราปรับกันเลยนะครับ โอเคครับเรายิงกันเลยละกันนะครับที่ bet 20 point นะครับผม โอ้โหม้า โอ้โหเกินเรื่องแข่งโป๊ก โอ้ยดีนะมาได้2ตัวนี้มีทุนไปต่อแล้วครับนิดหน่อยเองนะ แต่ก็แย่นะครับเกือบแย่แค่ม้า2ตัวแรกเปิดมาก็เล่นผมก็แย่แล้วอ่ะ นี่ครับเก็บตัวเล็กๆไว้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่ตายง่ายนะครับ เผื่อไปรอดอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับเอ้า 1,600ครับผมหุ่นยนต์หลุด โอเคครับตามมาด้วยตัวฟ้าเนี่ยเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ไปครับผม ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับน่าจะชื่อว่าบัตรฮาวนะครับ มาได้มา820นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคละ ก็ถือว่าได้อยู่แหละดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ เราก็ไปกันต่อนะครับ ยังพอไม่ได้นะครับผม ยังมีเรื่องอีกมากมายนะครับยังตายไม่ได้ตอนนี้ มาโบบัตเตอร์ครับ50นัด บอสมาด้วยวะ โอ้มาดี2ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับ 1,000 กว่า point นะครับ โอเคเก็บตัวเล็กไว้ก่อน คุ้มแล้วครับเหลือ25นัดซัดบอสไปเลยแล้วกันนะครับผม ไม่มาแฮะ ได้มาเท่าไหร่ครับ 1,600นะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับคุณยิ่งชวนเพื่อนเพิ่มนะครับคุณก็จะยิ่งได้เพิ่มมาด้วยนะครับผมสำหรับลิงก์รับทรัพย์นะครับ นี่เราก็ใส่กันไปนะครับที่บอสนะครับผม ตอนแรกก็มีกำไรอยู่นะครับแต่อยากได้บอสอะ เอาไงดีว่าเก็บทุนไว้ก่อนครับ เอาบอสมาแล้ว 1,800โอ้โห ร่างเล็ก 1,800ร่างใหญ่จะเท่าไหร่ครับถ้าอย่างนี้ต้องวัดครับผมตอนแรกว่าจะเลิกนะครับขอวัดเลยแล้วกันนะ มังกรตอนนี้เป็นอะไรกับมังกรไม่รู้นะครับ เล่นมังกรมา3เกมแล้วเกมนี้เกมที่3นะครับยังไง โอ้โหแดกแห้วเหมือนเดิมครับผมมังกรไม่ให้อะไรเลยนะครับวันนี้ โอ้โห3มังกรเลยครับก็อตวอลวิวนะครับ โอ้โหโคตรแย่เลยครับไม่ได้อะไรเลยนะมังกร3เกมเลยนะครับไม่ได้เลยนะวันนี้ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับที่ไม่ได้หาอะไรเลยนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ